สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสู่ขุนสุขคนค่ะพบกันหนูเล็กคนบ้านนาเจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะพี่น้องค่ะเมื่อนี้พอกันบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า เมื่อนี้บรรยากาศสวยงามแม่งค่ะพี่น้องค่ะบรรยากาศดีนะคะ อันแดดบ่ทันออกปานใดค่ะพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูนะคะพระอาทิตย์ดวงอีเกิ่งกำลังอันยังกระกีตะเวนกำลังขึ้นค่ะ โน่นฝั่งทางพุ่นนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิมีขี้เมฆหลายๆนะคะขี้เมฆหลายนะคะคันเพิ่นบอกว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันขี้เมฆหลายๆแนวนี้นี่อันแต่เก่าเฮ็ดเกิดค่ะพี่น้องค่ะสงอันพี่น้องเฮาก็หลายหลายๆคนหลายๆคนก็จะออกไปอันเข้าป่าหาเห็ดนะคะพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะทงเลาะทายบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ นี่พร้อมชมข้าวค่ะพี่น้องค่ะข้าวนั้นเลยกำลังเขียวค่ะผู้บ่าวเพิ่นตัดไปแล้วนะคะก็กำลังขึ้นกำลังงามค่ะเพราะว่าอัน ฝนมันก็หยุดตกไปนะคะพี่น้องหลังจากที่ฝนตก4-5มื้อต่อกันแบบบ่ได้เมินหูเมินตานะคะแบบ อันฮอนยามมื้อแลงมากก็ตกฮอนยามมื้อแลงมากก็ตกนะคะก็ ตอนนี้ก็ หยุดแล้วนะคะเขาก็ยืดแล้วค่ะ ยืดขึ้นหนีน้ำแล้วค่ะยืดขึ้นหนีอันหญ้าแล้วค่ะเพราะว่าผู้ว่ามันตัดนะคะมันก็จะยืดเร็วแน่นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะพามาชมน้องๆแล้วก็เขางามชมธงบรรยากาศยามมื้อเช้าจ้า พี่น้องมื้อก่อนนี่โอ้ย ว่าอยู่ก็บ่ได้ถามกันนะคะพี่น้องเขาหนูเล็ก แต่เก่าให้นี่อันผู้บ่าวเพิ่นบ่ได้ตัดนะคะเพราะว่าเฮาหว่านใหม่นะคะนี่มองที่มันเขียวเขียวอ่อนๆที่มันบ่ได้เขียวแก่ซ้ำหมู่นะคะ นี่ช่วงนี้ แล้วก็น้ำหิมๆนี่ค่ะพี่น้อง ปลายมันเสียนะคะคือจังเพิ่นตัดนี่เอ๊ะหนูเล็กก็สงสัย ผู้บ่าวตัดเขาแนวใดคือบ่ตัดเบิดให้คันสิตัดมันตัดเฮ็ดหยังออเจาะแอแจะอยู่หนูเล็กว่า ก็บ่ได้ถามเพิ่นฮอดยามมื้อแลงมาพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นปล่อยลูกเพิ่นมากินข้าวค่ะพี่น้อง จักออกมาจังได้เพิ่นว่าหนูเล็กก็บ่ได้สังเกตหนูเล็กก็ฟ้าวไปสามเขานะคะนี่เลย สองคู่สองตัวนี้เลย อีหนูหินกับแม่นี่ออกมา พี่น้อง อันเลาะกินจนอิ่มจนนอนเพิ่นว่าค่ะพี่น้องมื้อนั้น ก็ว่าอันเอาคือว่าถ่ายคลิปมาให้ข่อยแหน่ ว่าเจ้าจะเฮ็ดจั่งใดสมาได้ออกคอกมาว่าซั่นดอก จักออกแนวใดเพิ่นว่าค่ะพี่น้องมาดูสิให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ผลงาน <laughs> ผลงานของหนูหินกับ แม่นำโศกค่ะพี่น้อง เอาหมูตัวนี้มันหลุดออกไปเลยตัวนี้ นี่ค่ะพี่น้องแต่ก่อนจะบ่มีไม้ยาวๆตัวนี้ ข้างล่างมีนะคะข้างล่างมีค่ะแต่ว่าไม้แป้นนี่จะบ่มันจะเป็นตัวนี้นะคะพี่น้อง นี่จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นไม้นี้ห้าวทึ่งๆนะคะพี่น้อง หักเลยค่ะพี่น้องค่ะหักไปเลยเหมือนมีอะไร อาจสิเป็นน้องหมาบ่มากวนน้องนะคะหรือจังใดนะคะเพิ่นก็สิตื่นตกใจเนาะค่ะพี่น้อง ก็จนออกมาเพราะว่าก็ มันหลายปีเนาะค่ะกับบ่เชิงว่าหลายปีดอกแต่มาหมายถึงว่าไม้มันมอดกินได้นะคะพี่น้องค่ะมันเป็นลักษณะนี้นะคะ เพิ่นก็เลยตำบูออกมาเลยค่ะว่าซั่น ในขณะที่ตำก็บ่เห็นดอกค่ะพี่น้อง ก็เลยเป็นโจงโปงจังซี่ล่ะเพิ่นก็พอแต่เอาไม้มาตีใส่ไม้นะคะพี่น้องแล้วก็เอาไม้มาเตรียมไว้แล้วว่าจะใส่นะคะแต่ว่าบ่ทันได้ใส่นี่เลย สองตัวนี้เลยค่ะพี่น้อง ต้องแนมหนาเลยมาให้จับเบิ่งกันดู อีหยังขี้โพนคือใครอองลองอย่าฮะเอี่ยมสบ ผู้บ่าวก็ได้ยามาฝากแล้วค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง นี่เลยใส่หมูมันนอนอยู่ใส่ มันออกไปแล้วมันพากันไปนอนอยู่ใส่อ๋อ <laughs> นั่นเขารออยู่พี่ละติ นี่ก็ว่าอยู่เพิ่นตัดหญ้าอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดแนวจั่งซี้ อันหญ้าน้ำเดินนี่ก็เป็นหม่องเป็นหม่องไปนะคะพี่น้อง เขาก็เอาอีหยังก็เฮ็ดจั่งซี้ก็เลยคิดไปคิดมาอ่ะ งัวเธอออกมาได้บ่หนูเลยว่าหนูเลยก็บ่ได้สังเกตนะคะว่า อันคอกเป็นลักษณะใดเพราะว่าน้องก็อยู่ในคอกนะคะแล้วก็คือจั่งบ่ได้เปิดคอกจั่งซี้เนาะ นี่ค่ะพี่น้องนำจั่งซี้เพิ่นก็มากัดเด้ เนี่ยใบก็ขาดไปแนวจั่งซี้นะคะเพราะว่าแสดงว่าน้องเลาะไปไกลเติบนะคะพี่น้องพอถึงโน่นเลย มันก็เลยเป็นที่สงสัยแฮง ก็เลยเอ้า คันออกมานี่สิออกมาลักษณะใดหนูเลยก็บ่ได้เบิ่งเนาะ ว่าถ้าเพิ่นเว้าออกมาอีหลี <laughs> มาเทื่อถามเพิ่นออกมาจริงๆนะคะบ่ได้อันนี้ ก็บ่ได้ถามกันนะคะ ไม้ก็ขาดเบิดค่ะ วันนี้เพิ่นก็ได้หญ้า แพงโกล่าค่ะพี่น้องมาตอนลูกเพิ่นนะคะ ก็จะมีหญ้าที่มันเหลืออยู่หมู่บ้านยามมื้อแลงนำนะคะที่ เพิ่นจงไว้นะคะว่ามันเหลือดอกเพิ่นจงไว้ให้น้องยามมื้อเช้านะคะเพราะว่ายามมื้อเช้าก็สิบ่ได้ ตัดหลายนะคะ เอ้ย เช้าใหม่แซ่บบ่ หูก็เสือกออกจากกันอีกแล้ว เหรอ เหรอ แต่บ่ ฮะ ปวดบ่คุยน้ำเฮาแล้วยางหนีพร้อม หว่านปุ๋ยบ่มื้อนี้ ก็จะมีเนี่ยค่ะที่อยู่รถอีแตกนะคะอันนี้ ตัวนี้ตัดมาเมื่อเช้านะคะอยู่ซาเล้งนะคะพี่น้อง หว่านปุ๋ยบ่มื้อนี้ ฮะ
หว่านอยู่
โอ้สิเป็นหน้าบ้านบ่มื้อนี้ โอ้ พี่น้อง ผู้บ่าวทำการตัดข้าวแล้วแล้วนะคะอยู่หน้าทงนี้นะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะเขา ฝั่งทางพุ่นนะคะเขาเหนียวค่ะซองให้นั้นเพิ่นตัดแล้วแล้วนะคะให้นี่ก็บ่ได้ตัดค่ะพี่น้องเพราะมันพอแต่ขึ้นนะคะหญ้าก็บ่ได้อัน ขนาดนั้นนะคะก็เลยไม่ได้ตัดนะคะพี่น้องก็กำลังงามนะคะ ก็เลยแล้วแล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดอีกทงหนึ่งนะคะ เอ้ยเฮียน มาชมน้องเหียน น้องเหียนกับแม่ฮัลโหล สวัสดีค่ะเหียน สวัสดีค่ะเหียน เหียนสนใจแม่แน่ กำลังขมักเขม้นในการกินค่ะพี่น้องหยาดกันอยู่ค่ะกับแม่ตอนนี้ แน่ จ้าเอ๊ะ เอ๊ะ เห็นกันละบ่ เออ สิเล่นกันบ่ เล่นกันบ่ เล่นไหม อ่ะ หนูไม่สนใจแม่หรอกหนูจะกินวันนี้นะ กินไปเลย ฟังทางนี้กับถุงทองค่ะกินเข้าไป มีให้กินก็กินไป ช่วงนี้ก็สิเป็นหญ้ากินนี่แน่หญ้าคันแท้น้ำเดินแน่นะคะพี่น้องหญ้าธรรมชาติ แล้วก็จะเป็น แพงโกลาค่ะช่วงวันนึงหันก็ ฝนตกดูนะคะแพงโกลาก็บ่ยืดปานใดค่ะแต่ว่าก็มีให้กินอยู่หมายถึงว่ามันบ่ยาวแห้งนะคะพี่น้องค่ะปกติต้อง อันนี้ก็สิยาวประมาณเข่านะคะที่เพิ่น ตัดมาให้กินนะคะอันนี้น้องรวยค่ะ รวย รวยจกหยัง เดี๋ยวน้ำแน่ นั่น มาเลย ให้จับกันก่อนดิ เจ้าหัวไปใส่ฮะ ขี้ดื้อได้ในเฮาเนี่ย จะบ่ให้จับเหรอฮะเออ ป้าตัวเอียงแล้วเนี่ย ยังวันดูดเลือด เจ็บค่ะ บรรยากาศอยู่ทงอยู่ทายามมื้อเช้าค่ะพี่น้องวันนี้บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะพี่น้องค่ะนี่เป็นฝ่ายขีดฝาลายๆแนวนี้ค่ะพี่น้อง ดวงอาทิตย์อีกอันขีดตะเวนอยู่ตรงนี้ค่ะ เพิ่น เพิ่นอยู่ใต้อัน ขี้เมฆนะคะขี้ฝาลายๆแนวนี่ค่ะพี่น้องเพิ่นพากันไปหาเห็ดเด้นี่คันบ้านหนูเล็กอะแต่ก่อนดำนาเนาะค่ะพี่น้องคันขี้ฝาลายๆจังสิแม่ก็สิพา มันพาขึ้นจากงานนาค่ะพี่น้อง ไปหาเห็ดมาแกงสะเกินเพิ่นว่านะคะ แนวนี้นะคะ ไปก็ได้แน่บ่ได้แน่ก็ได้เลาะนะคะพอได้ไปแล้วก็ม่วนค่ะพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะเพิ่นนี่โอ้ยงามแฮงเลยค่ะ น้ำก็เริ่มลดแล้วค่ะพี่น้อง ลดแล้วน้ำนะคะ เพราะว่าอัน ฝนบ่ตกนะคะก็สิได้กักน้ำไว้นะคะ เพราะว่าบ่รู้ว่าจะโดนอีกโดนปานใดนั่น ฝนสิตกอีกนะคะ พี่น้องเราก็ต้องกักน้ำไว้นำนะคะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไว้ซ้ำนี่ค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้ากับน้องวัววัวค่ะ พี่น้องค่ะกับเขางามๆเนี่ยแหละค่ะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนาคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ